You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trotting out and showing off. So flashy, don't do jack for me. You're such a troll, out of control.
โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Free to Play เช่นเคยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ เป็นคิวของ deck Jezebel นะฮะผมก็มีคน request มาบอกว่า เอออยากรู้เหมือนกันนะว่า deck นี้ของใหม่ออกมาเติมแล้ว ควรจะจัดยังไงดีนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่า deck นี้ผมไม่เคยเล่นนะครับผมแล้วก็คือไม่น่าจะใช่แนวด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะ list deck นี้ก็เลยแบบโอเคมีพี่บอกมาว่าเออ list มันก็น่าจะประมาณนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวเราลองไปดูกันเนาะว่าความสามารถของแต่ละใบทำเกมยังไงได้บ้างนะครับผมเนาะโอเคครับไปจ้า ขอเริ่มจากที่Jezebel ร่าง Exodus 1 เลยแล้วกันนะครับผมเป็นเผ่า Aerial นะครับผมเลเวล4 MP ค่าไล่4ค่าโจมตี 3 นะฮะ Attack 10 Defense 10 Speed 4 นะครับผมก็มีท่ารวมร่างครับบอกว่ารวมร่างมืด1ใบ Attack 12 MP โจมตี 4 หน่วย รวมร่างมืด 2 ใบนะครับผม Attack 10 การโจมตีเป็น All นะครับผมแล้วก็โจมตี MP 5 หน่วยนั่นเอง ก็มี ability ใน text box นะครับบอกว่าเมื่อเข้าสู่ sub turn ป้องกันของเรานะครับ seal 1ใบ ฝ่ายผู้ควบคุมเนี่ยติด Charm Curse นะครับ1 sub turn นะครับผมยืน Attack Line เนาะก็เหมือนกับอารมณ์แบบให้เพื่อนเนี่ยในสนามของเราเนี่ยสามารถติด Charm Curse ได้นะครับผมเนาะแล้วก็ seal ที่ติด Charm Curse เนี่ยทุกใบในสนามนะครับผม Attack จะได้บวก2 Defense บวก 2 ด้วยนะครับผมนั่นหมายถึงก็คือติด Charm Curse ปุ๊บนะครับผมก็จะได้บวกค่าพลังนั่นเองนะฮะมี skill ครับบอกว่า seal ที่ไม่ได้รวมร่าง1ใบใน Attack Line นะครับติด Charm Curse 2 turn เมื่อการ์ดใบนี้รวมร่างนะครับยืน Attack Line จ่าย MP ถึง 3 หน่วยทีเดียวนะครับผมก็ <coughs> เป็น skill ที่ค่อนข้างหนักใช้ได้เลยนะฮะ skill สุดท้ายครับด้านล่างครับบอกว่าทำลาย seal 1ใบ ในสนามที่มี ability ยกเลิก curse นะครับผม ยืน attack line นะครับผมจ่าย MP4 นะฮะผมก็ต้องขออธิบายเพิ่มเติมก่อนครับว่าการ์ดใบนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นการ์ดยุคแรกแรกที่แบบว่าของ Exodus เลยนะครับผมก็คือ Exodus 1 เลยนั่นเอง เพราะฉะนั้นดูที่ MP ค่าไล่ค่าโจมตีนะครับผมค่อนข้างจะหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ Attack ที่ได้มาเนี่ยก็จะยืนแค่ base 10 เท่านั้นเองถ้าเทียบกับการ์ดยุคใหม่ๆแล้วเนี่ยถือเป็นค่าพลังที่เลเวลสูงแต่ค่าพลังต่ำมากๆนะครับผมเนาะแต่คราวนี้ตัว deck เนี่ยทำอย่างอื่นได้ไหมเนี่ยเราต้องไปดูกันนะครับผมว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางไหนบ้างเนาะอ่ะขยับมาตัวถัดมาครับผมเป็น Crusade Empress นะครับผมก็เป็น Jezebel ร่างแบบอารมณ์กลายร่างแล้วนะครับผมเป็น Area Level 4 นะครับผม MP ค่าไล่4ค่าโจมตี 2 นะครับผม MP ค่าโจมตีลดลงมานะฮะแต่ Attack นะครับยังเป็น 10 Defense ยังเป็น 10 Speed เป็น 5 นะครับผมก็ยังคงค่าพลังไม่สูงสักเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ ต้องบอกก่อนว่าการ์ดใบนี้นะครับอยู่ในชุด Exodus 3 เนาะโอเค ตอนนี้สินค้าก็ยังมีให้เปิดก็เปิดกันหาได้ครับ มีท่ารวมร่างครับด้วยกัน 2 ท่าท่าแรกครับรวมมืด1ใบ Attack จะเป็น 12 การโจมตี 3 หน่วยนะครับผมแล้วก็รวมมืด 2 ใบนะครับผมการโจมตีเป็น 10 นะครับ Attack เป็น 10 การโจมตีเป็น All MP โจมตี 5 หน่วยนะครับผมมี ability บอกว่าการ์ดใบนี้นะครับป้องกันการโจมตีและ skill จาก seal ที่มีเลเวล2ที่มีเลเวลไม่เกิน 2 นะครับผมก็คือ 1 กับ 2 มานี่คือเป็นอะไรที่แบบว่าป้องกันการโจมตีกับ skill นะครับใช้เทคว่าป้องกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการโจมตีหรือ skill ต้องเป็นเลเวล3ขึ้นไปเท่านั้นเลยนะฮะ ability ถัดมาครับบอกว่า Aerial และหรือ Musician ธาตุมืดนะครับผมใบอื่นในสนามเรา Attack บวก1 Defense บวก2นะครับผมก็อย่างที่บอกครับเป็นการชุด Exodus ในเรื่องของการปั๊มค่าพลังนั้นยังค่อนข้างเบามากเนาะแล้วก็มี ability ถัดมาครับบอกว่าเมื่อเข้าสู่ sub turn ป้องกันของเรา ถ้ามี Aerial ธาตุมืดนะครับผมใบอื่นในสนามและหรือในชายเรานะครับผมสามารถนำEmpress โอ Jezebel นะครับผมก็คือ Jezebel ร่างแรกนั่นเองนะครับผมแล้วก็ Wilhelm นะครับผม ตัวหนังสือเล็กไปหน่อยมองไม่เห็นนะครับผมน่าจะเป็น Fallen Book Fallen Book นะครับผมหรืออันนี้เป็น Mystic Card นะครับผม Destination นะครับ Saint Sheila Church เนาะประมาณนั้นนะครับพอดีผมอ่านผ่านกล้องเนาะก็เลยมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่โอเคหนึ่งใบในมือเรานะครับผมเข้ามาในสนาม หรือแสดงจากกองการ์ดนำขึ้นมือนะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อเข้าสู่ sub turn ป้องกันของเราเนี่ยเราสามารถหาการ์ดที่ระบุไว้นะครับขึ้นเข้ามาในสนามจากมือ หรือว่าเอาจากกองขึ้นมือได้นั่นเองหนึ่งครั้งต่อ sub turn นะฮะ แล้วก็การ์ดใบนี้เนี่ยมี text progress ด้วยนะครับเป็นเทคสีเหลืองๆนั่นเองนั่นก็หมายถึงว่าก็คือเอา Empress Nodes Jezebel เนี่ยครับผมเนาะเป็นตัว progress นั่นก็คือตัวทางด้านซ้ายนั่นเองนะครับเป็น progress นะฮะเมื่อ progress ออกมาก็จะได้งอกตัวนี้ออกมานะครับผมก็จะได้รับ ability ดังนี้ครับบอกว่าการ์ดใบนี้ attack บวก2และได้รับ skill และ ability ของ seal ที่ถูก progress นะครับผมก็คือจะได้รับ text ของตัว progress มานั่นเองนะฮะโอเค ขยับไปดูตัวถัดมาครับผมอันนี้เป็นวิลเฮมนะครับผมThe Fallen Duke นะครับผมก็คือคนนี้เองใน text box นะฮะ ก็เป็นเผ่า Aerial นะครับผมและติด Evil ด้วยนะครับผมเลเวล4 MP ค่าไล่4ค่าโจมตี2ธาตุมืดนะครับ Attack 10 Defense 11 Speed 5นะครับอยู่ในชุด Exodus 3 เช่นกัน มีท่ารวมร่างครับบอกว่ารวมร่างมืด1ใบ Attack จะเป็น 13 การโจมตีเนี่ย MP ใช้ 3 หน่วย รวมร่างขั้นที่ 2 ครับรวม Evil บวกธาตุมืดนะครับผมAttack จะเป็น 10 การโจมตีเป็น All นะครับ MP 5 หน่วยนะครับผมมี ability ครับบอกว่าขณะที่ต่อสู้นะครับผมการ์ดใบนี้ต่อสู้เนี่ยการ์ดใบนี้ Attack บวก2ตามจำนวน Aerial ธาตุมืดนะครับผมที่ชื่อไม่ซ้ำกันในสนามเรานะครับผมแล้วก็มี ability ถัดมาครับบอกว่า เมื่อการ์ดใบนี้นะครับติด Charm Curse การ์ดใบนี้ Attack บวก2 until turn จากนั้นนะครับเราสามารถจั่ว Mystic Card 1ใบนะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงาน 1 ครั้งต่อ sub นะก็คือพูดง่ายๆก็คือได้ติด curse เนี่ย Attack จะบวก2นะครับแล้วก็จะได้จั่ว Mystic Card ด้วยนะฮะมี skill ครับบอกว่าทิ้งการ์ดเรา1ใบนะครับผม seal 1ใบในสนามที่มี At ปกติเท่ากับ5นะครับผม1 turn นะครับผม อ๋อ seal 1ใบนะครับผมก็คือเป็นเหมือนการใช้ skill นะครับทิ้งการ์ด1ใบในมือเรา seal 1ใบในสนามเนี่ย At ปกติเนี่ยเท่ากับ5แทน1 turn นะครับผมเมื่อ มีธาตุมืดใบอื่นในสนามนะครับผมจ่ายได้แบบ interfere นะครับผมยืน attack line แล้วก็ fix MP ด้วยนะครับก็คือ 2 MP ในการจ่ายค่า skill นี้นะฮะโอเค อันนี้ก็จะเป็น 3 ตัวนะครับผม 3 ใบนะครับที่เป็นการ์ดจากชุด Exodus จริงๆนะครับผมก็จะมี Exodus 1เนี่ย3ก็คือ Jezebel ร่างแรกนะครับผมแล้วก็จะเป็น Exodus 3เนี่ยก็คือเป็น Jezebel ร่างกลายร่างแล้วนอนร่าง Progress นะครับผมแล้วก็เฟเรนดุกนะครับผมก็คือวิลเฮลเฟเรนดุกนั่นเองอ่ะต่อไปครับจะเป็นหมวดของการ์ดใหม่นะครับผมก็ตามนี้เลย คนนี้วิลเฮมนะครับผม The Awakening Duke นะครับผมกลับมาในสภาพที่เป็นเลเวล3นะครับผมเป็นเผ่าแอเรียลธาตุมืด MP ค่าไล่3ค่าโจมตี2 Attack 13 Defense 11 Speed 4 คนนี้อยู่ในชุดThe Awakening นะครับผมแต่รู้สึกว่า <coughs> ชุดบล็อกเนี่ยก็คือชุดอังโกลานั่นเองนะครับผมเนาะมี ability ครับมีท่ารวมร่างครับบอกว่า รวมร่างมืด1ใบนะครับ Attack จะเป็น 16 เลยนะครับผมการโจมตี2 time เลยนะครับผมแล้วก็ใช้ MP ค่าโจมตีเนี่ย2หน่วยด้วยกันนะครับผมแล้วก็ถ้ารวมร่างขั้นที่2ครับบอกว่ารวมร่างมืด2ใบนะครับผม Attack จะเป็น 13 การโจมตีเป็น All MP ค่าโจมตี 4 หน่วยนะฮะแล้วก็มี ability wake up ครับบอกว่าเมื่อ Aerial ธาตุมืดค่าไล่ปกติ 4 เราเข้ามาในสนามนะครับผมหรือออกจากสนามนะครับก็จะคือจะ wake up เจ้า Wilhelm the Awakening Duke เข้ามาได้เลยนะฮะ แล้วก็มี ability ถัดมาครับบอกว่ามีมืดเลเวล 4 ในสนามเรานะครับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถนำ Mystic ขึ้นมือจากกองโดย Mystic นะครับผมที่ไม่ใช่การจั่วการ์ดนะครับผมอารมณ์เหมือนล็อกกองอ่ะเหมือนล็อกกองแบบไกลๆนะครับผมก็คือห้ามนำ Mystic ขึ้นมือนะครับผมโดยผลของ Mystic นั่นเองนั่นคือห้ามแบบศูนย์ search อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมประมาณนั้นฮะ แล้วก็มี ability ถัดมาครับบอกว่าเมื่อซิลฝ่ายตรงข้ามนะครับติด Charm Curse จาก skill ของการ์ดจาก skill นะครับผมการ์ดใบนี้เนี่ย attack จะบวก 6 แล้วก็ MP -1 อันนัน turn นะครับผมสูญเสียไม่ได้นะครับผมแต่ต้องบอกว่าณจุดนี้โดนยกเลิกได้นะครับ1ครั้งต่อ sub ครับผม มี skill ล่างสุดครับมี 2 อันล่างสุดนะครับอันแรกบอกว่าไล่ฟรี music เชื้อธาตุมืดเลเวล1 1ใบในกองเรานะครับจ่าย MP เพียง 1 เท่านั้น 2 ครั้งต่อเกมไม่ fear นะฮะแล้วก็อันนี้เป็น skill ที่ 2นะครับผม Aerial 1ใบนะครับผมเลเวล1ที่มี MP ค่าใช้ skill ไม่เกิน X นะครับผม1ใบสูญเสีย skill 2 turn นะครับผมจ่ายได้แบบ interfere นะครับผม X เมื่อ MP ก็คือ X นะครับผมอ๋อก็ตามนั้นฮะ ก็พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับว่า Aerial Level 1 ที่มี MP ค่าใช้ skill ไม่เกิน X 1ใบ งงอะ Aerial Level 1 ที่มี MP ค่าใช้ skill ไม่เกิน X อ่าฮะ1ใบสูญเสีย skill 2 turn อ๋อโอเค ประมาณนั้นก็ตรงตัวครับผมก็ไล่ได้แบบ interfere นะครับผมจ่าย MPX นะครับก็ MP ตามนั้นเนาะโอเคจ้ะ ส่วนต่อไปตรงนี้เนี่ยจะเป็นโกดิว่านะครับผมแต่เดี๋ยวค่อยอธิบายโกดิว่าตอนท้ายแล้วกันนะครับฟิวกลับมาก่อน ก็กลับมาที่ Devil Duke นะครับผมตัวนี้รู้สึกจะเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาเติมเลยนะครับต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยผมของจะไม่ครบแน่นอนเลยถ้าไม่มีพี่ๆใจดีส่งมาให้นะครับผมอันนี้ก็คือต้องบอกเลยว่าเปิดบล็อกของตัวเองเนี่ยไม่เจอนะครับ <laughs> ไม่เจอครับคนนี้นะครับก็คือเจอธรรมดาใบหนึ่งเนาะอะไรเงี้ยฮะก็มีพี่เขามาเติมให้นะครับก็เลยทำ deck นี้ได้เนาะโอเค เป็น Devil Duke Wilhelm นะครับผมเป็น Aerial Evil นะครับธาตุมืด Level 3 MP ค่าไล่3ค่าโจมตี2 Attack 13 Defensive Speed 4นะครับอยู่ในชุด Angola 1Angola 2นะครับผมอันนี้ Shade of Wilhelm the Fallen Duke ด้วยเช่นกันนะครับผมแน่นอนเลยครับ art เดียวกันนะฮะ มีท่ารวมร่างครับบอกว่ารวมร่างมืด1ใบ Attack จะเป็น 16โจมตีได้ถึง2 time MP ค่าโจมตี 2 หน่วยนะครับผมแต่ถ้ารวมร่างอันที่2ครับบอกว่ารวมร่างกับ Aerial นะครับผม Attack จะเป็น 17 นะครับผมโจมตีได้ถึง3 time แล้วก็ MP ค่าโจมตี 2 หน่วยนะครับผม มี ability ใน Text Box ครับบอกว่ามี Aura Barrier 1นะครับสูญเสียไม่ได้นะครับผมแม่เจ้าก็คือมีบล็อกนะครับมี blocker นะครับไม่ตาย 1 ครั้งนั่นเองนะฮะแล้วก็มีเงื่อนไขครับบอกว่า ไม่มี Aerial Dancer ใน deck นะครับผมของเรา และมีแต่ seal สัญลักษณ์ธาตุมืดในสนามเราเท่านั้นนะครับผมก็ตามนี้เลยฮะเงื่อนไขก็จะทำงาน มี ability ครับเข้ามาบอกว่าสามารถไล่ฟรี Aerial ธาตุมืด1ใบในมือ และหรือผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถสั่ง seal โจมตีข้ามยัง defense line ได้ เป็นระยะเวลาถึง 2 turn ด้วยกันนะครับผมสูญเสียโดย Mystic 0 turn ไม่ได้นะฮะ ดูดีมากเลยนะครับผมเป็น ability ที่แบบสูญเสียโดย Mystic 0 turn ไม่ได้ก็คือสเปรย์พวกได้ด้วย หรือจะเป็น buff ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะฮะ มี ability ถัดมาครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีนะครับ seal ที่ถูกโจมตี attack นะครับปกติเท่ากับ 5 และผล attack นะครับผลบวก attack บน seal นั้นเนี่ยเป็น0แทน2 turn ยกเลิกไม่ได้นะครับผมโอ้โหต้องบอกว่า เป็นช็อตโจมตีนะครับผมไม่ใช่ 1 ครั้งต่อ sub ด้วยนะครับ ถ้าเรายืนรวมร่างนะครับโจมตี3 time นะครับผมก็ทุกตัวที่ถูกโจมตีนะครับถ้าไม่มีแบบ อะไรที่มาแบบสูญเสียเทคเขานี้เนี่ยก็จะเจอตี Attack เหลือ 5 นะครับแล้วยกเลิกผลบวกบวกเป็น0นั่นเองนะครับผมก็เก่งมากๆเลยนะครับผมก็เป็น deck ที่น่าเล่นเลยทีเดียวนะครับผมมี skill ด้านล่างอีกครับบอกว่า control seal 1ใบอันนั้น turn นะครับผม fix MP 3 1ครั้งต่อเกมยกเลิกโดย Mystic 0 turn ไม่ได้ แอบมีแบบ control แบบ Fog เลยนะครับแบบ Fog มืดเลยจ่าย3 control นะฮะแต่รู้สึกของ Fog เนี่ยค่อนข้างเงื่อนไขในเรื่องของการ control ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับผมแต่ทำได้เรื่อยๆเนาะแต่สำหรับ Devil Duke Wilhelm เนี่ยครับสามารถ control แบบ pure ๆเลยอยู่ๆก็3 MP กระตุกมาเลยนะครับผมแต่ใช้ได้แค่ตัวละ 1 ครั้งต่อเกมเท่านั้นนะครับผมก็ตามสภาพ มาดูต่อครับ โอ้โห นี่คือเทวิสโนเทวิสเทเว้ยThe Wilhelm นะครับผม Confidence นะครับผมเป็น Knight Musician นะครับผมธาตุมืดเลเวล2นะครับผม MP ค่าไล่2ค่าโจมตี 2 Attack 10 Defensive Speed 4นะครับผมคนนี้อยู่ในชุดอังโกล่า1เนาะคุ้นๆนะครับประมาณนี้นะเหมือนเปิดมาได้นะครับแล้วก็ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับผมพอตอนนี้มีตัวออกมาเติมแล้วผมคิดว่า deck นี้ค่อนข้างดุเลยทีเดียวนะฮะ มีท่ารวมร่างครับบอกว่ารวมร่างมืด1ใบ Attack จะเป็น 13 MP ค่าโจมตี 2 หน่วยนะครับผมรวมร่างคันที่2ครับบอกว่ารวมร่างกับ Aerial 1ใบ Attack จะเป็น 14 การโจมตี2 time MP ค่าโจมตี 2 หน่วยนะครับผมมี ability ใน Text Box ครับอันเดียวเลยบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้นะครับติด Charm Curse นะครับการ์ดใบนี้ติด Last Dance Curse Attack บวก6นะครับและโจมตีข้ามยัง Defense Line ได้เป็นระยะเวลา3 turn นะครับผมยกเลิกไม่ได้นะฮะก็คือพูดง่ายๆเขาติด Curse เนี่ยคนนี้บวก6แล้ววิ่งข้ามลายได้นะครับผมยกเลิกไม่ได้นะฮะตามนั้นเลย skill อันต่อมาครับผมมี skill นะการ์ดใบนี้บอกว่า seal ฝ่ายตรงข้าม1ใบนะครับผมแยกการรวมร่างนะครับผมและ Attack บวก2 MP ลบ1นะครับจนจบ sub turn เมื่อมี Aerial นะครับธาตุมืดเลเวล3ในสนามเราจ่าย1 MP เท่านั้นนะครับผมก็ โอ้ก็เก่งนะก็มีอารมณ์แบบ ให้เขาบวกพลัง MP -1แต่ว่าก็แค่จบ sub นะครับผมก็เท่านั้นเองไม่มีปัญหาอะไรเลย มี skill ครับบอกว่าร่ายฟรีนะครับผมการ์ดใบนี้จากมือโอ้กระโดดจากมือได้ด้วยนะครับผม Mystic 1ใบในสนามและหรือในชายสูญเสีย ability 1 turn นะครับผมเมื่อมี Aerial ธาตุมืดเลเวล3และหรือ Musician ธาตุมืดใบอื่นในสนามนะครับผมโอ้ จ่าย MP เพียง 2 เท่านั้นด้วยนะครับผมร่ายได้แบบ Interfere Jumper นะครับกระโดดเข้ามาลอสเทคนะฮะดูดีครับผมอ่ะต่อไปครับผม ก็จะเป็นมิลเฮมMusical นะครับ Soldier The Awakening นะครับเป็น Musician ธาตุมืดเลเวล1นะครับผมมาอารมณ์ตัว sup เกมมาแล้วนะครับผม MP ค่าร่าย1เท่านั้นนะครับผมค่าโจมตี2 Attack 10 Defensive Speed 4นะครับคนนี้ก็อยู่ในชุดอังโกล่า1นะครับผมไม่มีท่ารวมร่าง มี ability เข้ามาครับบอกว่าสามารถแสดงธาตุมืดที่ไม่ใช่ Evil 1ใบในมือเรานะครับผมจากนั้นแสดง Aerial ธาตุมืด MP ค่าร่ายปกติ 4 และหรือ Musician ธาตุมืดเลเวลไม่เกิน2นะครับผม1ใบในกองเราขึ้นมือที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำการ1ครั้งต่อ sub เป็นตัวลงมาหาพวกนั่นเองนะครับผมก็ดูดีเลยนะฮะมี ability ถัดมาครับบอกว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสนามและหรือในชายนะครับผม Aerial ธาตุมืดเลเวล4หรือในชุด Awakening เราเนี่ยครับAttack บวก3 Defense บวก2ยกเลิกโดย Mystic 0 turn ไม่ได้นะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าทำงานแม้กระทั่งอยู่ในสนามหรือในชายกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ดูดีมากๆเลยในเรื่องของการปั๊ม deck นี้นะฮะ อ่ะมี skill ครับบอกว่า Aerial ธาตุมืดเรา 1 ใบนะครับ Attack บวก3และยกเลิก Mystic 0 turn ไม่ได้ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม3 turn จ่าย MP เพียง 1 เท่านั้นครับผม ทำงานเพียง 1 ครั้งต่อเกมนะครับผมก็ 1 ตัวนะครับทำงาน 1 ครั้งต่อเกมนะมี 4 ตัวทำ4ครั้งหล่อๆไปนะครับผมขยับมานะครับผมเป็นDevil Violin นะครับผมเป็น Evil นะครับ Musician นะครับผมธาตุมืดเลเวล1เช่นกัน MP ค่าร่าย1ค่าโจมตี2 Attack 7 Defense 11 Speed 4นะครับผมคนนี้เป็นเพียงแค่ Uncom เนาะ Common Uncom เท่านั้นเองนะฮะไม่มีท่ารวมร่างครับผมมี skill ครับบอกว่าร่ายฟรี รัฟฟูนะครับผม Empress Jezebel 1ใบในกองหรือในชายเราเมื่อมี Aerial ธาตุมืดนะครับธาตุปกตินะครับมืดในสนามเราจ่ายได้แบบ interfere 2 MP 1 ครั้งต่อเกมนะครับผมก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็คือ Mystic ใบใหม่นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันตอนท้ายเนาะ มีเงื่อนไขครับบอกว่าไม่มี Aerial Dancer ใน deck เรานะครับผมเรา และมีแต่ seal สัญลักษณ์ธาตุมืดในสนามเราเท่านั้นนะฮะก็เทพเลยเหมือนกันนะครับ condition เหมือนกับตัวเลเวล3เลยนะฮะ ก็มี ability ดังนี้ครับบอกว่า เมื่อ Aerial เข้ามาในสนามนะครับเราจั่วการ์ด1ใบอ่ะลงมาดื้อๆก็ได้จั่วการ์ด1ใบที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงาน1ครั้งต่อ sub นะครับผมแล้วก็มี ability ถัดมาครับบอกว่า Aerial MP ค่าร่าย4นะครับปกติ4นะในมือเรา MP ค่าร่าย-1นะครับผมโอ้ก็รู้สึกดีนะครับลบต้อง1เนี่ย เอ๋ อ้าวไม่มี1ครั้งต่อตัวไม่มี2วก1ด้วยนะครับคือถ้ายืนครบสัก4ตัวนั่นก็คือค่าร่าย-4เลยอะไรประมาณนี้ปะ ถูกต้องนะครับผม ability สุดท้ายครับบอกว่า Aerial ที่มี MP ค่าร่ายปกติ 3 และ 4 ในสนามเรานะครับ MP ค่าใช้ skill -1นะครับผมอันนี้ในสนามนะครับผม2วก1นะครับผมต่อให้เรามี2ใบ3ใบขึ้นไปความสามารถนี้ก็เลือกทำงานได้แค่1ตัวเท่านั้นนะครับ ก็ดูดีเลยนะฮะนี่เลยแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมที่ผมข้ามไปนะครับนั่นก็คือโกดิวานั่นเองนะครับผม The Diva of God นะครับผมเป็น Aerial ธาตุแสงนะครับผมเฮ้ย งงแป๊บหนึ่งนะ มันจะติด condition ไหม ไม่มี Aerial Dancer ใน deck เรา และมีแต่ซิลสัญลักษณ์ธาตุแสง เอ้ยธาตุมืดในสนามเรา อ้าวโกดีว่าก็เป็นแสง ฮัลโหลเดี๋ยว มันขัดกันไหมมันก็ขัดแล้วเนาะเอ๊ะแล้วทำไมพี่เขาใส่ list นี้มาให้ โอเค ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ว่ากันไปครับ เพราะจริงๆแล้วก็แอบเล่น deck นี้ได้นะครับ เพราะว่าการ wake up เนี่ยมัน wake up นะครับ เมื่อมี Aerial และหรือธาตุแสงที่ไม่ใช่ชื่อการ์ดใบนี้ออกจากสนามนะครับผม นั่นก็คือมี Aerial ออกจากสนามแน่นอน คือ deck นี้ต้องเล่น Aerial เท่านั้นนะครับผม ไม่มีธาตุแสง นะครับผม ก็มี ability ด้านล่างครับบอกว่าการ์ดใบนี้ไม่ถูกทำลายนะครับจากการต่อสู้กับซิลที่ติด curse นะครับผมแล้วก็ขณะที่การ์ดใบนี้ต่อสู้นะครับผลบวก Attack บนซิลที่ต่อสู้ด้วยเนี่ยเป็นลบแทนนะครับผมแล้วก็มีซิล Name Holy และหรือสัญลักษณ์ธาตุแสงในสนามเรานะครับผมเมื่อการ์ดใบนี้ตกชายนะครับผมจากการต่อสู้สามารถไล่ฟรีการ์ดใบนี้จากชายนะครับสูญเสียไม่ได้ 1 ครั้งต่อเกมนะครับผมแล้วก็มี skill ล่างสุดครับบอกว่า0นะครับนำการ์ดใบนี้เข้ากองนะครับจากนั้นไล่แอเรียล1ใบในกองเราจ่าย0 MP อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ จริงๆเราไม่จำเป็นต้อง wake up ก็ได้เนาะเราสามารถใช้ skill คือขึ้นมือมาก็ศูนย์อะประมาณนั้นเลยครับผมเนาะถ้าเราคือจะหลบ condition ใช่ไหมครับ จะหลบเงื่อนไขอ๋อผมพอเข้าใจนะครับผมโอเค ก็คือพูดง่ายๆครับโกดีว่าเนี่ยไม่จำเป็นไม่ต้องโดดเข้าสนามครับผมก็คือใช้จากบนมือเนี่ยครับศูนย์แล้วก็แปลงร่างนะครับผมกลับกองนะครับผมเอาตัวเองกลับกองไปแล้วก็ไล่แอเรียลหนึ่งใบในกองเรานั่นเอง ก็ทำให้เราแบบจั่วมานะครับผมขึ้นมือมาเราสามารถจะเสกเป็นใครก็ได้ครับที่ติดแอเรียลนะครับผมก็ตามนั้นเลยครับผมก็โอเคเข้าใจได้นะครับผมคราวนี้ไปดูในเรื่องของ Mystic นะครับผมขยับมาดู Mystic กันทิ้งลอฟูนะครับ Empress นะครับ Jezebel คนนี้เป็นเซคาริโอนะครับผมเป็น Mystic เซคาริโอ MP ค่าล่า2ไล่ได้แบบ interfere นะครับอยู่ในชุดอังโกลา2นะครับเป็น PA 1 turn นะครับผม Shade of Tarot the Devil ด้วยนะครับผมต้องบอกเป็น Shade of Tarot the Devil นะครับผม Ability เข้ามาครับบอกว่าเลือก1อย่างสูญเสียไม่ได้ครับเลือกอันแรกครับบอกว่า seal 1ใบนะครับแยกการรวมร่างและหรือ Attack -13 1 turn ยกเลิกโดย Knight ไม่ได้นะครับผมเลือกอันที่ 2 บอกว่าการ์ด1ใบสูญเสีย skill และ ability นานเป็นระยะเวลาถึง3 turn ยกเลิกโดย PA ไม่ได้เช่นกันนะครับผมคือดูดีมากนะครับผมแล้วก็มี skill ด้วยบอกว่าไล่ฟรีการ์ดใบนี้จากกองนะครับผมเมื่อมีชุดทักซิโดนะครับก็คือ Evil Way นั่นเองนะครับผมในสนามเรานะครับจ่าย 2 MP แบบ interfere ที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงาน 1 ครั้งต่อซับมีเงื่อนไขด้วยนะครับผมบอกว่าเงื่อนไขในสนามนะครับผมการ์ดใบนี้อยู่ในสนามในชายและขณะกำลังไล่นะครับผม ability จะเกิดขึ้นดังนี้ครับบอกว่าการ์ดใบนี้ไม่ถูกรีมูฟโดยฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วก็ชุดทักซิโดก็คือ Evil Way เนี่ยครับผมเรายกเลิกการ์ดฝ่ายตรงข้ามสูญเสียไม่ได้นะครับผมแล้วก็มี ability สุดท้ายเลยบอกว่า Crusade Empress Never Dance Jezebel นะครับผมนั่นก็คือตัวล่างโปรเกสนั่นเองนะฮะฝ่ายเรา Attack บวก3และได้รับ skill นะครับบอกว่า seal 1ใบติด Charm Curse 1 turn Attack Line จ่าย 3 MP สูญเสียไม่ได้นั่นเองนะครับผมก็เป็น Mystic ที่ดูดีครับเป็น Shade of Tarot the Devil ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเอาเซต Tarot the Devil ใบอื่นๆเนี่ยมาโมใน deck ได้ด้วยนะครับตามนั้นเลย ต่อไปเป็น Mystic อีกใบหนึ่งนะครับผมที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะ Destination นะครับผมเซน อะไรวะซิซิลา เชิร์ตนะครับผมประมาณนั้นแหละ <laughs> เป็น mythic ชนิด place นะครับผม MP ค่าไล่3ไล่ได้แบบ interfere อยู่ในชุด Exodus 3 เป็น PA อนันเทิร์นนะครับผมมี ability รัวๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าEvil ในสนามเรานะครับ Attack บวก1 Defense บวก2นะครับผมแล้วก็อันถัดมาครับ Aerial ธาตุมืดในสนามเรา Attack บวก2 Defense บวก2นะครับแล้วก็อันถัดมาครับบอกว่า Evil ที่มี level 4 ตั้งแต่ 4 นะครับผมขึ้นไปในสนามเรา Attack บวก2 Defense บวก1นะครับก็คือเป็น text บวก Evil บวก Aerial ธาตุมืดบวก Evil Level 4 ขึ้นไปในสนามอะไรประมาณนี้ครับก็คือจะเป็นเทคบวกพลังกันรัวๆนะฮะ แล้วก็มี ability ถัดมาครับบอกว่าเมื่อ Evil นะครับผมที่มี level ตั้งแต่ 4 ขึ้นไปหรือ Aerial ธาตุมืดฝ่ายเราใช้ skill สำเร็จเราสามารถจั่ว Mystic 1ใบที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงาน 1 ครั้งต่อ sub ก็คือเป็นตัวฟาร์มจั่วนั่นเองนะครับผมแล้วก็มี ability ถัดมาครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ตกชายจากสนามสามารถแสดงเลโชลัสนะครับผม1ใบจากกองเราแล้วนำขึ้นมือที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงาน 1 ครั้งต่อ sub นะครับต้องบอกว่า Name เลโชลัสเนี่ยมันจะเป็นอีกสายหนึ่งของ Jezebel นั่นเองนะครับแต่จะเป็นเหมือนอารมณ์สายปีศาจนะฮะเดี๋ยวไว้ผมจะจัด deck นั้นให้ดูเนาะไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ จะลองดูครับอ่ะก็ต้องบอกว่า วิธีการเล่นสำหรับผมเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า ตัวใหม่นั่นแหละครับคือตัวทำเกมนะครับผมทั้งตีทั้งอะไรก็ตามนะครับโดยเฉพาะเจ้า Devil Duke Wilhelm เนี่ยครับประกาศโจมตี3 time นะครับคนที่ถูกโจมตีนะฮะ At ปกติจะเท่ากับ 5 ทันทีนะครับผมแล้วก็ ผลบวกค่าพลังบน shield นั้นนะครับเป็น0แทน2 turn แม่เจ้า คือพี่ Devil Duke Wilhelm ประกาศตีได้เถื่อนมากนะครับผมก็ประมาณนั้นเลยฮะ ดูแล้วคอนเซปต์ของ deck นี้นะครับคือจะ skill ก็ได้นะครับผมก็คือแบบจะ skill ก็ได้แต่ว่าถ้าช็อตที่ดูดีเนี่ยผมว่าวิ่งตีเดือดมากนะครับผมใช้ได้เลยมีทั้ง Wake Up มีทั้ง skill บนมือสามารถ lost การ์ดได้ด้วยนะครับผม1ใบในสนามคือสูญเสีย ability ในชายสูญเสีย ability คือดูดีนะครับผมปั๊มพลังกันไม่ยากครับผมคือจริงๆเท่าที่ดูเนี่ยพลังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าในเรื่องของการที่แบบ Devil Duke Wilhelm โจมตีแล้วแบบอยู่ๆฝั่งตรงข้ามเหลือพลังแค่5หน่วยนี่คือเปรี้ยวมากคือแรงมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ deck นี้เนี่ย ฝั่งตรงข้ามต้องแก้ในเรื่องของ ability ค่อนข้างจะเยอะเลยแหละนะครับผมเนาะสำหรับ deck นี้ดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรมากครับ พยายามงอกเจ้า Devil Duke Wilhelm ให้ได้นะครับผมถือ Tevil ไว้นะครับผมไว้เอาไว้กระโดด skill กระโดด lost การ์ดได้นะครับผมก็ตามนั้นเลยฮะส่วน Jezebel ใบอื่นๆเนี่ยครับอาจจะยืนแบบหล่อๆ งามๆ สวยๆ ไปอะไรนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรบทบาทสักเท่าไหร่เนาะอ่ะบทบาทจริงๆ ตอนนี้น่าจะเป็นพวกวิลเฮมเท่านั้นนะฮะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าผมไม่เคยเล่น deck นี้นะครับ ดังนั้นก็เลยลำดับในเรื่องของการเล่นไม่ถูกว่าควรจะเริ่มที่ตัวไหนนะครับผมแต่เท่าที่อ่านแล้วจับจุดได้นะครับผมงอก Devil Duke Wilhelm ให้ได้นะครับผมแล้วก็ฟาดเลยครับรวมร่างใบเดียวแล้วก็วิ่งเปรี้ยวไปเลย2 time 3 time นะครับผมคือดูดีนะครับผมเรื่องการแก้เป็นเรื่องของฝ่ายตรงข้ามครับ <laughs> นะครับผมก็ตามสภาพครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องลาไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปหน้าจะเอา deck อะไรมาให้ดูนั้นอีกทีเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ สวัสดีครับ
Didn't come here to fight. Carry on with your night. Out of my sight. Get out of my way.